สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพูดเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องของ ภาษีทรัมป์นะฮะ 36% เรียกว่าสงครามภาษีแล้วกัน หรือสงครามการค้า นะครับ เป็นกันทั้งโลกโดนทั้งโลก ใน มาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ย นะฮะ ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่มี4พิหลักไทยเนี่ย ใน4พิหลักไทยนี่แหละครับ มีระบบการค้าอยู่ในอภิหลักที่3นั่นเองนะ กับประชาชนเป็นมนุษย์สงครามวินัย สองอันเนี้ยสองอภิหลักเนี่ย จะแก้อาการของสงครามการค้าของโลกได้ นะ ทีนี้ก่อนจะเกิดสองอันนี้ก็ต้องเกิดอันแรกก่อน ก็คือเกิดระบบระบอบใหม่มาตรฐานใหม่นั่นเอง คือต้องมีอันหนึ่งก่อนอันสองจึงมาสามจึงมาสี่จึงมานะฮะที่อันหนึ่งเนี่ยก็คือระบบการปกครองเนี่ย ของผมเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่พรรคการเมืองอีกแล้ว ไม่มีรัฐบาลพูดง่ายๆเป็นประชาชน มันเป็นมาตรฐานใหม่ เข้าสู่ยุคใหม่ ยุครัฐบาลหมดไป ยุคที่แล้วยุคเจ้าของนคร หมดไปแล้วหมดไปเพราะว่ามีการโลกเจริญนะโลกมันเป็นโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคเจ้าของนครยุคกษัตริย์หายไปเป็นยุครัฐบาล ยุครัฐบาลเนี่ย ตอนนี้หมดแล้วมันเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมีรัฐบาลเนี่ยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ต่อไปไม่มีแล้ว หมดยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งมีรัฐบาลหมดยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วเข้าสู่ยุค ไฮเทคยุค เรียกว่ายุค AI แล้วกันนะยุค AI นะ มันเป็นยุคที่ใช้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไม่ได้ใช้ปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเป็นข้อมูลข่าวสาร มันเป็นยุคปฏิวัติใหม่ ยุคนี้ก็ไม่มีรัฐบาล เพราะว่า AI มันเป็นยุคที่มีดาวเทียม Internet Application Blockchain AI นะ IoT everything นะ ยุคนี้แหละที่ประชาชนปกครองตนเอง เนี่ยยุคนี้ งานผมเป็นงานที่ พาประเทศไทย พาคนไทย เข้าสู่ยุคใหม่ เข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งต้องเกิด ภายใน ต้องเกิดเนี่ยหมายว่า หลังวันอาสาฬหบูชาไปแล้วเนี่ยต้องเกิด เพราะ ระบบระบอบมาตรฐานใหม่ผมมันเป็นมาตรฐานของ ธรรมาธิปไตยการปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้า ที่ชี้แนวทางให้ และผมได้สร้างแนวทาง ธรรมาธิปไตยระบบระบอบการปกครองใหม่เนี่ยขึ้นมา มันเป็นอย่างไรก็ต้องเข้าดูรายละเอียดข้างในนะแต่แจ้งให้ทราบว่า มารากฐานมาจากศาสนาพุทธเพราะประเทศไทยเป็นประเทศพุทธมีการปกครองแบบใหม่ แล้วคนไทยเป็นผู้ที่รักอิสระสูงเพราะฉะนั้นการปกครองนี้เป็นการปกครองที่ ไม่มีรัฐบาลประชาชนเป็นอิสระ แต่เป็นอิสระที่ไม่ใช่เสรีภาพมันเป็นอิสระนะเป็นอิสระแบบกัลยาณมิตรเป็นอิสระแบบกัลยาณมิตรนะ อิสระแบบนี้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะเป็นอิสระที่ ฟื้นฟู ยกชูค้ำกัน เหมือนมีประเทศไทยมีความเมตตาค้ำจุดโลก เมตตาธรรมค้ำจุดโลกนั่นแหละครับ อิสระแบบ มีเมตตาธรรมค้ำจุดโลก เป็นอิสระคนละแบบกับเสรีภาพนะ เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นใครปกครองไม่ได้ต้องปกครองตนเอง ก็จึงเป็นจังหวะเป็นเวลาเป็นลิขิตของประเทศไทยที่ ต้องเกิดระบบระบอบนี้เพื่อส่งหนุนไปเป็น ไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่แล้วก็เป็นจักรพรรดิราชเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ของโลกนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงโลกกำลังเปลี่ยนจัดระเบียบโลกใหม่ประเทศไทยควรจะต้องประกาศตัวประกาศตน เพราะประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ และต้องวางรากฐานตั้งแต่ หลังวันอาสาฬหบูชาเป็นต้นไปเพราะว่าประชาชนทั้งประเทศจะตื่นเป็น Sodabaan_Tippatai กัน เพราะนั้นก็ต้องหลังวันอาสาฬหบูชา นะทีนี้หลังอาสาฬหบูชาก็เข้าสู่วัฒนธรรม ประเพณีการ ลดละเลิกของการเข้าพรรษานั่นเองเพราะฉะนั้นคนไทยทั้งประเทศต้องเข้าพรรษา ที่เป็นชาวพุทธเข้าพรรษาก็โดยการปฏิญาณตนลดละเลิกก็คือไม่ใช้รัฐธรรมนูญละไม่ใช้การเมืองไม่ใช้การปกครอง ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะไม่ใช้การเลือกตั้ง ลดละเหมือนกัน มันไปใช้ใหม่ ใช้ สี่พิหลักไทยนำโลก เนี่ย ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงที่คนไทยต้อง อัปเดตตัวเองกัน ซึ่งโดยปกติคนไทย ต้องศึกษาอยู่แล้วเมื่อมีใครมาประกาศยุบสภาถูกไหมการยุบสภาท่านก็ต้องนั่งศึกษาว่าจะเลือกพรรคไหนดีถูกไหมฮะ สื่อก็รายงานก็แบบโอ้โหขมีขมันขมักเขม้นรายงานตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยงคืน รายงานเช้าบ่าย เช้าสายบ่ายค่ำยันดึกถึงเที่ยงคืนน่ะรายงานเป็นระยะเลย ผมอยากได้บรรยากาศนั้นจากสื่อทั้งหลายเพราะฉะนั้น ต้องแจ้งไปยังสื่อทุกสถานี ทุกสถานีนะรวมทั้งเพจเจ้าของเพจดังทั้งหลายด้วย ท่านเสนอข่าวการบ้านการเมืองอยู่แล้วให้ลดไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเสนอประเทศไทยจริงๆ ให้คิดซิว่า ให้ความเป็นธรรมในการเสนอข่าวสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นประเทศไทยถูกปลอมอีกฝ่ายหนึ่งเป็นประเทศไทยตัวจริง ท่านต้องเสนอสองอันนี้อย่างเป็นธรรมหมายว่าให้พื้นที่เท่ากัน ดังนั้นเรื่องราวผมเนี่ยท่านต้องไปนำเสนอไปประกาศไปแจ้งไปบอกประชาชนทั้งหลายให้ได้รับรู้ว่าบัดนี้มีผู้มาประกาศยุบประเทศไทย เหมือนกับเขาประกาศยุบสภานั่นแหละแต่ผมประกาศยุบประเทศไทย เมื่อประกาศยุบประเทศไทยคนไทยก็ต้องเรียนรู้ศึกษาใช่ไหมว่าของใหม่เป็นยังไงเหมือนกันเมื่อเขาประกาศยุบสภาท่านก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมว่าพรรคไหนมีนโยบายอะไรใหม่ท่านก็ต้องเรียนรู้กันตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยงคืน นะตื่นรายงานกันอย่างนั้นในช่วงบรรยากาศนั้นช่วงที่จะเลือกตั้งช่วงยุบสภา ทีเงี้ยทำไมทำกันเลิกแล้วทีของผมทำไมไม่ทำล่ะครับ ผมต้องการความยุติธรรมหวังว่าคงให้ความยุติธรรมรายงานให้ผมได้เท่าเทียมกัน อย่าไปคิดว่า ต้องเป็นรัฐบาลต้องเป็นรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยผมจะบอกให้ถ้าท่านเป็นยึดรัฐธรรมนูญนะท่านก็ผิดแล้ว ตกมาตรฐานแล้ว รัฐธรรมนูญไม่ใช่ของวิเศษวิโสอะไรเลยผมก็ได้อธิบายไปแล้วรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ รอกับพิทักษ์ท่านไม่ต้องไปยึดถือรัฐธรรมนูญหรอกครับเพราะรัฐธรรมนูญประเทศไทยที่เป็นอยู่มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญ ไม่อยู่ในฐานะเป็นรัฐธรรมนูญด้วย แค่มาตรา2นะ แค่มาตรา2ของรัฐธรรมนูญก็ผิดแล้ว ประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มาตรา2นี่ผิดแล้วนะครับ ผิดตรงไหนผิดตรงที่ประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยทั้งที่ประเทศนี้ยังไม่มีครับ เหตุที่ไม่มีเพราะมันยังสร้างไม่เสร็จและสร้างไม่เป็น สร้างไม่สำเร็จสร้างไม่เป็นและที่สำคัญสร้างไม่ได้ไม่รู้วิธีสร้างนั่นแหละ มันจึงไม่มี ไม่รู้วิธีสร้างมันจะมีได้ยังไงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น มาตรา2เท่ากับนำความเท็จขึ้นสู่คอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นขอเชิญกระทรวง ที่เกี่ยวข้องนะใครที่นำความเท็จขึ้นสู่คอมพิวเตอร์ช่วยไปจัดการหน่อย ว่ารัฐธรรมนูญแค่มาตรา2ก็เสร็จแล้วแล้วถ้าเกิดเข้าไปลึกๆอ่ะโอ้มีเกิน10ข้อถึง20ข้อที่ผิดนะ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญประเทศไทยเนี่ย ผิดถึง 33.33% และถูกก็มีนะ 33.33% และเขียนกลางๆอีก 33.3% นั่นคือรัฐธรรมนูญประเทศไทยมี3รสชาติ ถูกผิดกลางๆมี3รสชาติเหมือนเผ็ดเปรี้ยวหวาน นั่นแหละประเทศไทย มี3รสชาติแต่เนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่ใช่อาหารที่กินนะครับ เพราะนั้น ถ้าอาหารเนี่ยโอเคนะแต่นี่มันเป็นรัฐธรรมนูญ มันผิดไม่ได้ครับรัฐธรรมนูญมีผิดทั้ง 33.3% นี่ก็โอ้โห ไม่อยู่ในฐานะเป็นรัฐธรรมนูญไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยที่เราเรียกรัฐธรรมนูญปี 60เนี่ยแท้จริงคือคัมภีร์ไม่ใช่รัฐธรรมนูญเป็นแค่คัมภีร์ของ คนไม่รู้เรื่องอ่ะของคนเขียนมั่ว <laughs> ไม่ฐานะเป็นรัฐธรรมนูญและอย่างคะแนนเสียงที่ได้มา16ล้านเสียงที่โหวตเป็นรัฐธรรมนูญอ่ะ มันก็ไม่อยู่ในฐานะเป็นรัฐธรรมนูญอีกเหมือนกัน เข้าใจยัง แค่2อันเนี้ยมันหมดสภาพแล้วรัฐธรรมนูญนะแค่2-3อันนี้หมดสภาพเลย แค่มาตรา2ก็ไม่อยู่แล้วถึงเข้าไปลึกๆไม่มีฐานะเป็นรัฐธรรมนูญเลยเพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเราจะเอาที่ถูกมันมี 30% ไอ้ที่ผิดเราทิ้ง นะเราทิ้งไปเลยนะเข้าใจนะผมอธิบายอย่างนี้เข้าใจแล้วนะเอาละ หวังว่าคงเข้าใจเรื่องรัฐธรรมนูญกันแล้วที่ผมเริ่มเกริ่นไปตอนแรกแล้วรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างอะไรเลย ประชาธิปไตยเขาไม่ได้ประเทศประชาธิปไตยเขาไม่ได้สร้างเขาไม่ได้เอารัฐธรรมนูญมาสร้าง การสร้างชาติไทยเขาไม่ได้เอารัฐธรรมนูญมาสร้าง คุณต้องไปสร้างให้4ข้อนี้ก่อน ฝึกประชาชนให้ใช้4ข้อเป็น พอประชาชนใช้4ข้อเป็นนั่นแหละ คุณเป็นประเทศ ประชาธิปไตยโดยอัตโนมัติคุณต้องผ่าน4ข้อนี้ ถ้าคุณไม่ผ่านไม่เป็นประชาธิปไตยครับเดี๋ยวผมอธิบายที4ข้อเป็นยังไง แล้วผมจะอธิบายให้ท่านใช้เป็นอย่างมืออาชีพเลยนะใช้ประชาธิปไตยอย่างมืออาชีพไม่พอฝึกให้ท่านใช้มีเทคนิคมีรูปแบบให้ท่านใช้ด้วยมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีท่านใช้ในระดับ advance เลย ใช้ระดับ advance เลยระดับโลกไปทำการเมืองโลกเลย ลงสนามจริงเป็นระดับโลกเลยเข้าใจอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยท่านจะหาผู้มาอธิบายอย่างผมอธิบายนี่ไม่เจอแล้วครับ เมื่อท่านได้เจอแล้วท่านก็ช็อกตอนนี้ผมรู้ว่าท่านช็อกอยู่ ท่านเกิดการช็อก ไม่หนึ่งไม่อยากเชื่อ ว่ามีคนพูดนี้จริงๆ สองไม่อยากจะเชื่อมันเป็นจริง <laughs> สามรับไม่ได้ที่คนพูดเป็นแค่คนชาวบ้านธรรมดาทำไมพวกอาจารย์มหาลัยทั้งหลายเรียนนอกทำไมมันไม่รู้เรื่องนี้ ผมก็พูดตรงนี้บอกไปตรงๆเลยว่า ประเทศไทยมันมีความรู้แค่33มันมีความรู้แค่9มันคือเข้าใจผิดอะตั้ง 99.9% ตอนคุณเป็นด็อกเตอร์คุณเรียนมาจากเมืองนอกอะคุณก็ไม่รู้หลักสัจธรรม อันที่มันถูกต้องอะ ซึ่งเทียบเป็นเหรียญบาทประเทศไทยมีแค่3สลึงขาดอยู่1เหรียญเหรียญสลึงที่4นั่นแหละครับขาดไอเหรียญนั่นแหละครับซึ่งเป็นหลักสัจธรรมแล้วประเทศไทยละเมิดในหลักสัจธรรมตั้ง10กว่าข้อแล้วคุณจะเป็นประเทศประชาธิปไตยได้ไงคุณละเมิดตั้ง10กว่าข้อ นั่นแหละคือประวัติศาสตร์ความจริงที่ประเทศไทยเป็นอยู่และดำเนินอยู่ อย่างหลงทิศหลงทาง และคนไทยก็ไม่รู้ตัวเพราะไม่มีความรู้เพราะคนไทยเป็นโรค Thailand Syndrome เป็นโรคที่แยกถูกแยกผิดไม่เป็น จึงเป็นผู้มึนงงสงสัยทั้งประเทศจึงเป็นผู้มึนงงสงสัยอยู่เนี่ยแม้แต่ผมพูดขนาดนี้ท่านก็มึนงงสงสัย ยังแยกถูกแยกผิดไม่เป็นท่านจะแยกได้ก็ต่อเมื่อฟังผมไปเรื่อยๆแล้วปัญญาท่านจะบอกเอง ไม่มีใครมาไซโคหรืออะไรหรอกไม่มีใครมา คือปัญญาท่านจะบอกเองอ่ะ ไม่มีอะไรดีกว่าปัญญาปัญญาจะบอกเองปัญญาจะบอกเลยว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่อันนี้ของจริงของแท้อันนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะปัญญาท่านจะบอกเองท่านฟังไปเรื่อยๆเถอะนะ ผมไม่บอกว่าผมก็จริงแท้แต่ปัญญาท่านจะบอกเอง ปัญญาท่านจะบอกเองนะบอกแล้วท่านก็ทำตาม step ผมสิครับ แค่นั้นท่านก็จะได้ประเทศไทยตามที่ผมอธิบายนั่นแหละครับนะ เราจะต้องเป็นชาติมหาอำนาจเพราะประเทศมีลิขิตบอกชาวโลกไปเลยเราทำการเมืองโลก ประกาศไปเลยประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจก็ต้องมี step ขั้นตอนเป็นแบบนี้หนึ่งต้องมีขบวนกู้ชาติตักสองทำการรื้อล้างประเทศไทยใหม่เพราะสภาพประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับกรุงศรีอยุธยาที่ต้องทิ้งต้องหมดต้องจบยุคก็เหมือนประเทศไทยปัจจุบันนั้นต้องทิ้งต้องจบยุคเหมือนกันนะแล้วสร้างเมืองใหม่สร้างประเทศใหม่เหมือนกันโดยต้องมีขบวนกู้ชาติตักสองมาสร้างเหมือนพระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละสร้างเมืองอันเดียวกันเลยเหมือนกันวงรอบมาครบรอบครั้งหนึ่งเพราะพระเจ้าตากสร้างเมืองเสร็จแล้วก็จะมอบให้รัชกาลที่หนึ่งไงที่นี่เหมือนกันพอเสร็จแล้วก็มอบให้รัชกาลที่10ซึ่งเติมศูนย์ไปก็เป็นรัชกาลที่10ก็เหมือนรัชกาลที่หนึ่งนั่นแหละเป็นมีเลขหนึ่งเหมือนกันแต่ที่นี่เติมศูนย์เพราะมันครบรอบ10 ปีครบรอบ10ไงก็ต้องเติมศูนย์เนี่ยเหมือนกันวงล้อเข้ามาวงล้อการกู้ชาติมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าใจไหมที่ผมพูดอะไรเนี้ยวงล้อการกู้ชาติมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณก็ต้องทิ้งกรุงศรีคุณต้องสร้างเมืองใหม่กันนั่นแหละครับทีนี้เรามาสร้างในยุค AI มันก็เป็นแบบแผนใหม่รูปแบบใหม่มาตรฐานใหม่เลย เรียกว่าสี่พิหลักไทยนำโลก โดยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งผม ได้สร้างลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไว้ให้ท่านแล้ว เพื่อพาประเทศออกจากวงจรอุบาทและไปสร้างประเทศชาติมหาอำนาจตามลิขิตของประเทศนั่นเองท่านก็ทำตาม step ขั้นตอน ซึ่งมันเป็นเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราเป็นชาวพุทธรู้ดีกระบวนการ process เนี่ยมันต้องผ่านทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือประเทศไทยติดกับดัก กันอยู่ขนาดนี้เห็นอยู่แล้วสภาพย่ำแย่หมดแข่งขันสู้อะไรก็ไม่ได้เป็นทุกข์ สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์มาจาก4อัน1โครงสร้างแห่งรัฐ2 money politics การเมืองที่ใช้เงิน3เจ้าหน้าที่รัฐกลไกรัฐก็เป็นสิ่งจะไร4คือเนื้อเอื้ออำนวยพวกนอมินี4พวกนายทุนพวกผู้อุปถัมภ์อ่ะเนี่ยสี่จันไรนี่มันมีอยู่อันนี้สี่จันไรของประเทศไทยมันดำรงอยู่ เหมือนภูเขาน้ำแข็งอ่ะ ไอ้ใต้น้ำแข็งมันเป็นเสียที่มันอยู่ไอ้ข้างบนปลายเป็นการเปลี่ยนพรรคการเมืองการเมืองเป็นเลือกตั้งอยู่แค่ปลายคุณเปลี่ยนที่ตายกี่เรื่องคุณไอ้ข้างล่างมันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ของผมเนี่ยข้างล่างไม่อยู่อ่ะผมมาทำให้ข้างล่างหายไป โดยไม่ต้องไปเข่นฆ่าเขา แต่ เขาจะละลายไปเองถ้าเป็นภูเขาน้ำแข็งก็คือ ที่นี่จะละลายน้ำแข็งวะ หรือน้ำแข็งมันลอยไปกลางทะเลมันก็ละลายเองพูดง่ายมันละลายสลายไปเองโดยธรรมชาติในเสียเนี่ย แต่ผมจะมีเสียนมาแทนในนี้อันนี้สี่จันไรจะมาแทนสี่ประเสริฐไอ้ สี่ประเสริฐจะมาแทนสี่จันไรสี่ประเสริฐคือสี่พิหลักไทยก็คือเนี่ยที่อยู่ในธงที่ครอบครัวไทยมาหน้าเนี่ย สี่พิหลักไทยนำโลกเนี่ยมาแทนในสี่จันไรประเทศไทย เข้าใจอย่างประชาชนชาวไทย ท่านโชคดีแล้วมีสี่อภิหลักไทยมาแทนสี่จันไรเพราะสี่จันไรนี่ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาล เป็นภูเขาน้ำแข็งอะยอดมันเปลี่ยนยังไงไอ้นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ที่นี่มาปุ๊บมาเปลี่ยนเลยนะไอ้นี่ไม่มีสลายหายไปมันละลายไปเอง ก้อนน้ำแข็งละลายไปนั่นแหละอันเดียวกันเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ก้อนน้ำแข็งจันไรของประเทศไทยต้องสลายหายไปแล้ว แล้วก็เกิดมาตรฐานใหม่สี่พิหลักไทยมาแทน นะเพราะฉะนั้นงานผมเป็นงานเหมือนกับผมเอาเรือสำราญลำใหญ่ มาจอดเทียบภูเขาน้ำแข็ง เหมือนเราไปขั้วโลกเหนือ หรือขั้วโลกใต้แล้วแต่มันมีก้อนน้ำแข็งใหญ่ใช่ไหม เนี่ยเราเรือสำราญจอดเทียบเราเห็นมีคนอยู่ในนั้น เราจะช่วยไง มันจะละลายอยู่แล้วไงเราก็สะพานไปเชื่อม นะแล้วก็ท่านก็เดินขึ้นมาบนสะพานนี้ เดินมาท่านเป็นเจ้าของเรือเลยเนี่ย โชคดีแค่ไหนท่านมาเป็นเจ้าของเรือ เรือที่เนี่ยเชิญท่านมาเป็นเจ้าของเรือ อย่าไปเป็นเจ้าของก้อนน้ำแข็งเพราะมันต้องละลายอยู่ดีต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้เข้าใจที่ผมอธิบายนะเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย ท่านจะได้สบายอกสบายใจว่าโอ้มาถูกทางแล้ว เจอของจริงของแท้เจอมาตรฐานสูงและเป็นต้นแบบโลกด้วย เพราะนั้นท่านโชคดีมากที่ได้เจอคลิปของแอดธรรมาธิปไตยที่เราพูดต่อหน้าท่านอยู่เนี่ยถึงแม้จะเป็นชาวบ้าน คนหนึ่ง แต่เป็นพาเรา ที่บรรลุการใช้อำนาจเจ็ด สร้างขึ้นมา ที่เป็นหลักไทยนำโลกนั่นเองและไปทำการเมืองโลกพาท่านทั้งหลายไปทำการเมืองโลก ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นการพูดระหว่างผู้รู้กับผู้รู้ เป็นผู้รู้เข้ามาพูดในห้องท่านผมจึงจัดฉากภายในห้อง นะเพื่อให้พูดไปถึงเจ้าของห้องทั้งหลายนะ เจ้าของทั้งหลายก็นั่งฟังถูกไหม นั่งฟัง แล้วก็ปฏิบัติตามผมก็เท่านั้นเองประเทศเปลี่ยนท่านไม่ต้องไปนึกถึงรัฐบาลเลย ไม่ต้องไปถึงรัฐบาลไม่ต้องไปนึกถึงหน่วยงานใดทั้งสิ้นมันเป็นการคุยกันระหว่างผู้บรรลุกับผู้ไม่บรรลุเสร็จแล้วผู้ไม่บรรลุก็ทำตามผู้บรรลุก็จะบรรลุตามผมก็จะเป็น Sodabaan_Tippatai เมื่อเป็น Sodabaan_Tippatai จะเป็นคนไทยตัวจริง ได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองไปดูแลบริหารประเทศเองด้วยตัวท่านเองเพราะมันเข้าสู่ยุคที่ไม่ต้องใช้รัฐบาลเพราะเรามีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชนและ AI ไม่ต้องใช้รัฐบาลอีกแล้ว จบยุคนี่คือยุคใหม่ที่ประเทศไทยต้องทำให้ปรากฏต่อเวทีโลกและเป็นมาตรฐานใหม่ต่อเวทีโลก ผมว่าท่านคงฟังผมเข้าใจนะแล้วผมพูดตรงนี้ซ้ำย้ำบ่อยอยู่ตลอดเพราะคนไทยฟังเข้าใจยากมาก ยากที่คนไทยจะยอมรับยากที่จะเชื่อว่ามันจะเกิดจริงมันเป็นจริง เนี่ยเพราะว่าคนพูดไม่ได้เป็นรัฐบาล แล้วท่านไปรอรัฐบาลทำไมรัฐบาลมันคือตัวซวยตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญ ตัวกดความมั่งคั่งท่าน ท่านอย่าไปเชื่อมันอีกเหรอพวกรัฐบาลเนี่ย ที่นี่ไม่เอานะ ที่นี่ไม่มีการเลือกตั้งแล้วประกาศเลยใครที่เคยเป็นรัฐมนตรีไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนเนี่ยห้ามมาที่นี่ เพราะถือว่าท่านได้ ทำหน้าที่สุดยอดไปแล้วเพราะประเทศไทยมีคนเก่งคนฉลาดเยอะและคนเก่งคนฉลาดเนี่ยเขารอคิวกันอยู่ท่านไม่ต้องมาลัดคิวเขา ไม่ต้องมาคุยว่าเคยทำอย่างนั้นเคยเก่งอย่างนี้ไม่ต้องเพราะโลกใหม่มาตรฐานใหม่ มันไม่ใช้ของเก่าแล้วมันใช้คนละมาตรฐานกันแล้วดังนั้นไม่ต้องมาคุยว่าเคยทำอย่างนั้นเคยทำอย่างนี้เก่งกันเองไม่ต้อง นะ ถ้าท่านจะทำอยากจะทำท่านก็ต้องไปตั้งเป็นทีมอัศวินภารกิจ นะสมมติท่านที่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีของแต่ละรัฐบาลมาแล้วเนี่ย ถ้าท่านยังเป็นคนเก่งจริงนะ ท่านต้องไปตั้งทีมอัศวินภารกิจแล้วมาเสนอประชาชน แล้วประชาชนจะเลือกถ้ามันดีถูกต้องเขาจะเลือกกันนั่นแหละครับแต่ไม่ต้องมาอีกแล้วเพราะคนเก่งคนฉลาดในประเทศมีเยอะคนรุ่นใหม่มีเยอะ ให้เขา ไม่ต้องมารัดคิวเขาเขาต้องเสียมารยาทนะเพราะฉะนั้นใครที่เคยผ่าน นะเป็นรัฐบาลไปแล้วห้ามมาอีกจำไว้นะมีแค่นี้ วันนี้จะพูดเรื่อง 18 นาทีแล้วจะพูดเรื่องการแก้เกมของ สงครามการค้า ที่นี่ประเทศไทย ได้ วางมาตรฐาน ของประชาชนใหม่ให้ประชาชนนั้นปกครองประเทศเอง เป็นตัวรัฐบาลเลยไม่มีการเลือกตั้ง นะไม่มีรัฐบาลมาเล่นเกมการเมืองสงครามการค้าอย่างที่ทำอยู่เนี่ย ไม่มีต่อไปแล้วมันหมดยุคนะ มันหมดยุคไม่ใช้แล้วนะ เมื่อประชาชนถูกเลื่อนชั้นถูกยกระดับเป็นมนุษย์ทองคำวินัยคือทุกคนต้องสมัครคนไทยต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้ว ท่านจะมีค่าตัวคนละ20 ล้านบาท ไอ้เงิน20 ล้านบาทเนี่ยมันจึงไป ทำอะไรได้ และมันทำได้อย่างไรนั้นผมขอไปอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกัน นะ คลิปนี้จะเกริ่นไว้อย่างนี้นะ เมื่อประชาชนมี20 ล้านบาทแล้วเนี่ย คนไทยเนี่ย มันจะเปลี่ยนกันประเทศไทยจะกลายเป็น ส่งออกคนไทยอ่ะแทนที่จะส่งสินค้าไปนะ เราจะเน้นส่งออกคนไทย ไม่ได้เน้นส่งสินค้า นะส่งออกคนไทยฮะ เพื่อไปลงทุนในประเทศนั้น เพราะคนไทยมีมูลค่าตัวไง ไปลงทุนในประเทศนั้นเลย สินค้าส่งออก ไม่ต้องส่งจากประเทศไทยไปผลิตที่ตรงนั้นเลย องค์ความรู้เอาไปผลิตที่นั่น เพราะคนไทยจะเป็นเจ้าของสี่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการผลิต productivity ทั้งหลายอุตสาหกรรมการบริการหลังเซอร์วิสทั้งหลาย อุตสาหกรรมการเกษตร นะ agriculture นะ ทั้งหลาย นะและอุตสาหกรรม สิ่งแปลกใหม่อุตสาหกรรมแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกหรืออะไรใหม่ๆเนี่ย สี่อุตสาหกรรมเนี้ย คนไทยเป็นเจ้าของกิจการนี้หมด ในแต่ละประเทศที่คนไทยไปลงทุน และคนไทยจะสร้างเมืองแต่ละประเทศที่เป็นชาติสมาชิกของประเทศไทย จะต้องสร้างเมือง4สไตล์ เหมือนกัน โดยแบ่งเป็นเมือง slow life 2เมืองเมืองไฮเทค2เมือง จำเป็นต้องสร้าง2เมือง4เมืองนี้เพราะอะไรเพราะโลกอยู่ในภาวะโลกเดือดเรารับผิดชอบโลกอ่ะจึงต้อง มีวิถีชีวิตอยู่กัน2สไตล์นี้นี่คือแสดงการรับผิดชอบโลกนะ เมืองไฮเทคสมมติเมืองไฮเทคก็จะมีเมืองแก้การไฮเทคเมือง slow life ก็จะมี2เมือง เมืองแบบกรุงศรีอยุธยาประเทศไทยอีกเมืองหนึ่งสมัยหลังสงครามโลกที่2ตั้งแต่ปี1960มาถึง1970ไอ้1950 1970ช่วง20ปีนะ ทีนี้แต่ละเมืองทุกคนจะมียานยนต์ประจำตัวอย่างเมืองไฮเทคทุกคนจะมีรถยนต์ประจำตัว ส่วนเมืองแก้การไฮเทคทุกคนจะมีโดรนประจำตัว ส่วนเมืองอยุธยาทุกคนจะมีรถม้าประจำตัว ส่วนเมืองกึ่งพุทธกาลทุกคนจะมีรถประดิษฐ์ นั่นหมายว่าเมืองนี้ ทุกคนต้องประดิษฐ์รถยนต์เองอ่ะ มันจะมีหน้าตาแปลกแปลกพิลึกพิลั่นกัน แต่ห้ามแปลกพิลึกแบบทางด้าน อาชญากรรมทางด้านเพศอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกอย่างนั้น <laughs> ให้แปลกสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นประดิษฐ์รถเอง เมืองนี้ประดิษฐ์รถเองประดิษฐ์พาหนะเอง รถที่มียี่ห้อแบรนด์เนมจะขายได้เฉพาะเมืองไฮเทคเท่านั้นเอง นะ แล้วทุกคนมียานยนต์ประจำตัวที่รัฐสนับสนุนส่งเสริมให้มี นะอันนี้รัฐก็ให้เงินไปทำรถประดิษฐ์เองรถม้ารัฐก็ให้ นะอันนี้ โดรน อันนี้รถประจำตัวเนี่ย อันนี้วิถีพื้นฐานนะ ทุกคนมีบ้านหมดที่นี่มีเงินให้ทุกคนมีบ้านหมด เป็นพื้นฐานทุกคนต้องมีบ้านมีรถมีพาหนะ อันนี้พื้นฐานเลย ไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่มีสองแถวไม่มีรถเมล์ ไม่มีแท็กซี่หมดยุคจบยุคถ้าคุณอยากจะ ใช้บริการคุณเรียกรถตู้อัตโนมัติ รถอะไรก็แล้วแต่จะเรียกอะรถอัตโนมัติคุณนั่งไป มันไปส่งได้ถึงที่ มันหมดยุคแล้วนี่ภาพใหม่ที่ฉายเห็นนะ ทีนี้ไอ้ภาพแบบเนี้ยเวลาที่ ตอนนี้เขาตั้งกำแพงภาษีใช่ไหมแล้วประเทศไทย ไปวางรากฐานประเทศไทยใหม่ไง ก็คือไปตั้งในประเทศนั้นเลย นะ ไปตั้ง4อุตสาหกรรมในประเทศนั้นเลยแล้วสร้างเมืองเขา4สไตล์เพื่อป้อนไง4อุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อป้อนในเมือง4สไตล์ เพราะนั้นสินค้าไม่ต้องไปมาส่ง เราไปผลิตที่นั่นเลยแล้วก็ใช้ในที่นั่น นอกจากบางอย่างที่มันจำเป็นมันมีน้อยต้องส่งกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วเวลาส่งทางทะเลที่นี่ก็มีกองเรือเรียกว่าตะขาบทะเล ตะขาบทะเลเป็นตะขาบตัวหนึ่งก็ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึงน่าจะ200หรือ20ไม่ใช่200 20ตู้20ตู้นะประมาณนี้นะ20 25ตู้ประมาณนี้ จะให้ได้25ตู้ ตะขาบตัวหนึ่งนะตะขาบทะเล มันวิ่งบนทะเลแล้วขึ้นบกได้ตะขาบมันวิ่งบนบกอยู่แล้ว <laughs> แต่มันเป็นขับทะเลแต่มันขึ้นบกได้ ไอ้ตัวนี้ขึ้นบกได้โดยไม่ต้องจอดท่าเทียบเรือแล้วขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ลงไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ลง มันขึ้นทั้งตัวเลยไปทั้งตัวเลยลาก25ตัวเนี่ยแล้วตู้คอนเทนเนอร์ที่นี่ไม่ได้เป็นเหล็ก ไม่ได้เป็นเหล็กนะตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักเบา แล้ววัสดุของเราจะส่งของเบาๆกัน ของหนักๆจะส่งอีกแบบหนึ่ง นะ อันนี้เป็นกองเรือของประเทศไทย ที่ไปได้เร็ววิ่งความเร็วบนทะเล เร็วกว่าเรือบรรทุกใหญ่ๆมันควรจะสัก60กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ได้ละ60 80ถ้าได้80แจ๋วเลยนะอันนี้เป็นทางกองเรือส่วนทางอากาศก็น่าจะมีพยมเจ็ต น่าจะทำได้นะอันนี้ขอศึกษาอีกทีหนึ่งพยมเจ็ตเป็นไปได้ไหม นะ อาจจะอัดแก๊สเป็นหินอัดแก๊สให้เป็นรูปปีกใหญ่ๆก็ได้เหมือนในเครื่องบินล่องหนเนี่ยมันมีแต่ปีกใช่ไหมเหมือนกันแล้วก็ทำเป็น อาจเป็นแก๊สที่มันลอยได้นะแล้วขนสินค้าไป มันก็ไปได้เร็วติดเจ็ตเข้าไปก็ไปได้เร็ว นะ ไปได้เร็วเป็น100 200คนเป็นอย่างนั้น ตั้งใจให้มันสัก100หนึ่งอ่ะ เจ็ตนะวิ่งสัก100ขนสินค้าวิ่งสัก100 200สัก150นี่กำลังดี ความเร็วนะสัก150กำลังดี ไม่เกิน200นะก็ใช้ได้แล้วแค่นี้ก็เป็นเจ้าโลกในการขนส่งแล้วถูกไหมฮะ อันนี้จะเรียกอะไรดีอ่ะเราเรียกพยมยานเนี่ยคือเรือเหาะนั่นเองนะคนไทยเรียกพยมแต่ใส่เจ็ตเข้าไปด้วยมันเลยพยมเจ็ต นะพยมเจ็ต น่าจะเป็นการขนส่งอีกทางอากาศอย่างนึง เรามีทั้งทางเรือ ทั้งทางอากาศ ประเทศไทยจะเห็นว่าโอ้ นี่มันเรื่องใหม่นี่เป็นเจ้ามหาอำนาจอีกระดับหนึ่ง นะ ที่เหลือก็ต้องไป ผมมา ตามรอยพระเจ้าตากพระเจ้าตากเนี่ยแปลงเรือรบไม่เรือสินค้าเรือสำเภาให้เป็นเรือรบ เพื่อสร้างบ้านเมืองแต่พอมาในยุคนี้ มาตามรอยพระเจ้าตากผมก็ต้องแปลงเหมือนกัน นะ แปลงเป็นรถประจำตัว มันก็เป็นสินค้าเหมือนกัน แปลงรถปัจจุบันนี้เป็นรถประจำตัวเป็น format ใหม่ ส่วนในขนส่งทางเรือที่นี่ก็ใช้พยมเจ็ต เป็นสินค้าใหม่ เหมือนกันก็ตามรอยพระเจ้าตากเหมือนกันเป็นแบบนี้นะคงเห็นภาพ เอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมแอดธรรมศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ